สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Bitcoin Trader Thailand ประจำวันที่ ยี่สิบ กันยา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เดือนกันยานี้เข้าหน้าฝนแล้วนะฮะ บางคนก็บอกว่าเดือนหน้าตุลานี้ก็น่าจะฝนตกหนักกันอีกมากกว่านี้นะฮะ ตอนนี้ก็มีพายุหน้าฝนนะ เมื่อวานวันที่ สิบเก้า วันเสาร์เนาะ ฝนก็ตกเยอะเลยนะ ก็มีข่าวพี่น้องไปชุมนุมประท้วงกันเนาะก็เรียกเรียกร้องสิทธิเสรีภาพกันในหลายๆเรื่องนะ อันหนึ่งที่ผมเห็นแล้วรู้สึกว่าถูกต้องนะก็คือเรื่องของเบียร์นะปลดแอกเบียร์นะหลายๆคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาผมแหละนะครับเพราะผมเองก็เป็นคนที่ทำคลิปเทเบียร์นะครับ <laughs> หลายคนก็บอกว่ารู้จักคลิปเทเบียร์ก่อนที่จะมารู้จักคลิปเกี่ยวกับบิตคอยน์เนี่ยนะคือเคยเจอผมเนี่ยในในลักษณะของการที่ว่าไปอยู่ใน community ของกลุ่มเบียร์นะครับก่อนที่จะมาบิตคอยน์ก็เอ๊ะคนเดียวกันหรือเปล่านะฮะก็คือคนเดียวกันนะอะไรที่ช่วยทำให้แบบประชาชนปลดแอกได้นะฮะทั้งเบียร์ทั้งบิตคอยน์แหละฮะเราก็ <laughs> อยากจะสนับสนุนนะคือต้องเข้าใจนะว่าธุรกิจอย่างเบียร์เนี่ยนะมูลค่าธุรกิจนี้ยอดขายปีหนึ่งนี่ตก สามแสนล้านนะ สามแสนล้านนี่ไม่ต้องพูดมากเนาะอยู่ในมือของกลุ่มคน สี่ห้า คนนะในประเทศนะครับเออทำไมสิ่งนี้ประชาชนโดยทั่วไปไม่สามารถเข้าถึงได้นะจริงเรื่องเบียร์เนี่ยเป็นเรื่องที่ผมเองสนใจนะชื่นชอบเป็นการส่วนตัวด้วยนะครับ <laughs> รวมถึงเคยไปเรียนนะครับก็ได้เรียกว่าท่านรองฝ่ายกฎหมายนะครับของกรมสรรพสามิตนะนะครับตอนนี้ก็น่าจะเป็นไม่ได้เป็นท่านรองแล้วล่ะก็น่าจะขึ้นเป็นถึงระดับของหัวหน้าแล้วล่ะนะฝ่ายกฎหมายเลยนะจริงๆในเรื่องของสุราเนี่ยมันก็มีอะไรหลายอย่างนะครับในโลกของสุราเองเนี่ยคือกฎหมายมันก็ออกมาเพื่อคุ้มครองประชาชนแหละนะที่จะให้มีรูปแบบมาตรฐานนะครับเพราะว่าการทำแอลกอฮอล์เนี่ยก็ทำกันมั่วๆเนี่ยมันอาจจะเกิดความอันตรายได้นะถ้ามองกันที่สารเคมีนะนะครับก็เอาเอาเถอะผมว่าผมเอาใจช่วยนะถึงยังไงผมก็คิดว่าทำไมประเทศอื่นเขาอนุญาตให้ทำคราฟต์เบียร์กันได้แล้วทำไมประเทศไทยถึงทำไม่ได้นะอันนี้ผมว่าเออมันควรที่จะต้องกระจายกันนะที่สำคัญก็คือว่ามันส่งเสริมเรื่องการท่องเที่ยวด้วยนะเพราะผมว่าประเทศไทยนี่มีของดีเยอะนะฮะรวมถึงเรื่องเบียร์เนี่ยเราได้รับรางวัลล่าสุดนี้รู้สึกจะไปได้รางวัลนะแต่ว่าไม่สามารถใช้ชื่อคนไทยได้นะครับนะไปใช้ชื่อว่าผลิตที่ประเทศเวียดนามนะก็น่าเสียดายนะ รวมถึงนะลองคิดดูนะว่าถ้าวันนี้อาชีพของคนไทยเนี่ยนะครับโดนคนต่างชาติแย่งกันไปเยอะมากเลยนะครับ ตอนนี้ใครบอกว่าขายของออนไลน์ดีนะใครขายบอกว่าขายใน Shopee Lazada ดีใช่ไหมลองไปดูนะฮะคนจีนมาเปิดกันเพียบเลยนะครับ แล้วเราเองก็ยังไปสนับสนุนให้คนจีนนี่มาตั้งท่าเทียบเรือนะปลอดภาษี นะครับแล้วก็ให้เขาเอาของจากประเทศจีนนี่มาขายนี่คือ เหมือนกับคนไทยขายนะคือคือพูดง่ายว่าเราไปให้ ผู้ค้าส่งอ่ะที่เราก็ต้องไปซื้อของจากเขาอ่ะนะมาขายแข่งกับเราเองอย่างเงี้ย ผมว่ามัน มันไม่ค่อยเป็นธรรมนะมันไม่ค่อยเป็นธรรม ดังนั้นเนี่ยอะไรต่างๆที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทยต่อไปเนี่ยผมคิดว่าอยากให้พี่น้องคนไทยนะแล้วก็แฟนๆรายการ Bitcoin Trader Thailand นะผมว่านอกจากที่เรามาเทรดกันได้เงินได้ทองกันเนี่ยเเรื่องเนี้ยมันก็เป็นเรื่องนึงแหละในธีมของ Bitcoin ใช่ไหม เพราะว่า Bitcoin มันคือเงินของประชาชนนะ รู้กันหรือเปล่ามันไม่มีใครควบคุมนะครับประชาชนออกแบบโปรโตคอลกันเองนะครับแล้วเราก็ให้มูลค่ามันแล้วเราก็ใช้มันนะนะมันก็ทำให้เกิดสิ่งที่ไปแข่งกับ ไอ้ตัวที่มีการควบคุมนะครับเพราะวันหนึ่งเนี่ยมันห้ามไม่ได้นะผมมองเทคโนโลยีอะไรต่างๆนี่ห้ามไม่ได้นะครับ นะมันจะทำให้ทุกอย่างเนี่ย นะโปร่งใสมากยิ่งขึ้น ถ้าจะมองไปถึงแบบ เมื่อสักสิบปีนะ ที่เขาบอกว่ายุคพระศรีอานใช่ไหมจะมาถึงในยุคเราเนี่ยตอนนี้นะครับ เมื่อก่อนผมก็นึกภาพไม่ออกนะว่ามันจะเกิดพระพุทธเจ้าองค์ใหม่เหรอมันมันจะเป็นไปได้เหรออยู่ๆจะมีคนแบบมีพลังพิเศษหรืออะไรบางอย่างที่ทำให้คน เชื่อหรือแล้วก็เกิดศรัทธาและเกิดศาสนาใหม่อะไรเงี้ยตอนนี้ผมคิดว่าศาสนาใหม่ของเรามันมันเกิดขึ้นมาหลายปีแล้วนะศาสนานี้ก็คือชื่อศาสนาว่า Social Network นะครับ พลังของศาสนานี้ต่อไปจะขับเคลื่อนด้วยโปรโตคอล นะครับกฎหมายเนี่ยจะเป็นโค้ดนะฮะถูกบัญญัติเป็นโค้ดก็เหมือนบิตคอยน์นะฮะ ใช้งานยังไงทุกอย่างเป็นโค้ดรวมถึงพวกบล็อกเชนต่างๆ smart contract นะครับ แล้วพวกนี้ก็เกิดขึ้นจริงแล้วด้วยนะซึ่งรายการวันนี้นะฮะเราคงไม่มานั่งพูดเรื่องเบียร์เรื่องอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แต่ว่าเราก็อยากจะยกตัวอย่างเนาะลากให้เห็นภาพจริงๆนะในตลาดนะครับ นี่ผมบอกนะว่า ในวงการนี้มันไม่ได้มีแต่กราฟขึ้นลงขึ้นลงนะถ้าถ้าจะเทรดกันแค่นี้เล่นแค่นี้รู้กันแค่เนี้ยนะครับไปเทรดหุ้นเทรดทองก็ได้นะไม่ต้องรู้จักบิตคอยน์ก็ได้จริงไหม อ่านะแต่เอาเถอะไม่ว่ายังไงเราก็ยังต้องเทรดหาหาเงินค่าข้าวอยู่ใช่ไหม <laughs> เนาะก็มาดูอันนี้สักนิดหนึ่งนะ วันก่อนก็ผมก็ไปสอนที่ Bitkub Academy นะครับ จะเป็นคลาสที่เรียกว่า ครั้งแรกเลยหลังจากโควิดนะเราก็เพิ่งจะได้รวมตัวกันเนาะนะก็ต้องขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่ให้ความสนใจนะอันนี้พนักงานต้อนรับของเรานะครับแน่เป็นน้องๆฝ่าย support นะครับก็ดูแลทุกท่านด้วยความเต็มใจนะฮะมีการตรวจเช็คนะครับเป็นอย่างดีตรวจไข้วัดอุณหภูมินะครับก่อนที่จะ เข้าคลาสกันนะนะก็เป็นคลาสหนึ่งดีๆนะฮะจาก Bitkub Academy นะครับนะก็อยากจะให้สนับสนุนกันต่อไปนะครับเดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีคลาสสองที่ จะพูดลึกขึ้นนะครับรวมถึง หลายๆคนนะวันนั้นไปนี่ผมว่าน่าจะ ได้ของดีกลับไปเยอะแหละใช่ไหมเพราะวันนั้นวันนั้นนี่อธิบายชัดเจนนะฮะใครไปดูใครได้เข้าเรียนวันนั้นนี่ก็บอกแล้วว่าให้ซื้อบิตคอยน์นะครับ บิตคอยน์มันจะเด้งนิดหนึ่งมันก็เด้งจริงนะแต่ก็วันนี้ต้องมาดูว่าเอาเอาไงต่อใช่ไหม นะ อ้อก่อนจะไปพูดถึง Bitcoin นะผมอยากจะพูดซ้ำอีกรอบหนึ่งว่ารายการ Bitcoin Trader Thailand นี่ตอนนี้มีผู้ติดตาม สองหมื่น คนแล้วนะฮะก็ต้องขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับนะหลังจากที่ทะลุ สองหมื่น นี้ก็วิ่งขึ้นอีกสองร้อยโอ้โห ผมว่าถ้าเป็นช่องอื่นนี่กว่าจะได้ Subscribe อีกสองร้อยนี่คือคือต้องต้องระดับหนึ่งนะเออใครทำช่อง YouTube อยู่ก็จะรู้นะผมก็ต้องขอบคุณทุกท่านมากเลยนะที่ช่วยบอกต่อนะครับว่าเออถ้าอยากจะศึกษาเรื่อง Bitcoin ให้มาดูช่องนี้นะครับเพราะเขาพูดถึงราคา Bitcoin ไว้ตลอดนะผมก็บอกว่าผมจัดรายการนี้ส่วนหนึ่งก็คือเหมือนบันทึกเป็นไดอารี่นะทุกคนสามารถกลับไปดูคลิปย้อนหลังเพื่อดูแต่ละช่วงเวลาได้เลยนะ อ่ะมาดู Bitcoin ครับ เอ่อ Bitcoin ช่วงเนี้ยนะฮะเขาวิ่งเข้าสู่รอบที่กำลังจะตัดสินใจ ครั้งใหม่อีกแล้วนะ อ่ะไม่ขึ้นก็ลงใช่ไหม <laughs> นะ ถ้ามาดูตรงนี้นะอ่ะเทียบกันแบบแนวต้าน ที่เขาเกิดขึ้นเนี่ยเอาจริงๆเนี่ยบิตคอยน์ที่บอกนะเขามาชนตรงนี้ใช่ไหมเป็น high ปุ๊บเจอ เจอไฮอ่าเจอหัวตรงนี้นะแล้วเขาย่อลงไปเลยนะย่อตรงนี้ทำให้ย่อไปถึงแนวรับเส้นนี้นะครับซึ่งผมตีเส้นเนี้ยมาจากเส้นที่เป็น high สอง high สาม high ข้างบนนะฮะได้เป็นเส้นนี้พอดีพอดีนะส่วนข้างล่างไม่คิดเหรอก็คิดคิดได้เหมือนกันแต่มันจะเป็นเส้นนอกแล้วแต่ผมอยากให้คิดว่ามันน่าจะเกาะอยู่ตรงนี้ นะครับ เพราะว่าดูแล้วมันก็เออรับแรงกันดีๆนะบิตคอยน์เนี่ยผมว่าโอกาสที่จะดีขึ้นไปรอบเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะแถวๆนี้ นะแล้วเขาก็อาจจะมาวิ่งสามเหลี่ยมแล้วมาเลือกทางตรงนี้แหละ นะครับฉะนั้นในช่วงนี้นะฮะใครที่เข้าซื้อตั้งแต่วันที่เรียนเนี่ยมาถึงวันนี้ก็น่าจะได้กำไรกันไปส่วนหนึ่งแล้วนะนะครับนะถ้าไม่แน่ใจว่าตรงนี้มันจะทะลุโลพวกนี้ได้ไหมเนี่ยนะฮะ ก็ทยอยออกขายบางส่วนนะถ้าใครเล่นสั้นนะฮะแต่ส่วนใครที่ยังถือยาวได้นะผมว่าก็รอได้นะเนี่ยแนวแนวข้างบนเนี่ยประมาณสักพันสามพันสี่ยังอยู่ยังไม่ไปไหนนะครับแต่ถ้าบอกว่าเส้นตรงนี้มันมีโอกาสนะที่มันจะย้อยลงเนี่ยนะแล้วลงมา test ไอ้เส้นเนี่ยเส้นสองปีเราอันเนี้ยนะมีโอกาสถ้ามันลงมา test จริงเนี่ย สักช่วงประมาณสักเดือนหน้านะปลายปลายเดือนเนี่ยถ้ามา test จริงแล้วแบบเห็นเลขแบบ เจ็ดแปดพันนะผมผมบอกนะเห็นเลขนี้นี่ ทยอยซื้อกันล็อตใหม่ได้เลยนะไอ้ตรงนี้ผมว่ามันเป็นอะไรที่น่าสนใจแล้วล่ะนะนี่ก็เป็นแนวโน้มของ Bitcoin ช่วงสั้นๆช่วงนี้นะฮะนะก็ยังต้องติดตามต่อไปเนาะไอ้จุดที่ผมลากเอาไว้ที่เป็นเส้น Fibo ตรงนี้นะครับตรง หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ที่ เจ็ดพัน เนี่ยถามว่ามันลงมาได้ไหมลงมาได้นะถ้าเนี่ยถ้าเขาจะลงมาเป็นรูปลิ่มตรงเนี้ยนะแต่ผมว่าแนวทยอยซื้อก็แถวๆนี้แล้วล่ะซื้อตรงนี้คิดว่าโอกาสที่จะลงไปต่อเนี่ยมันก็ไม่เยอะต่อให้ลงต่ออีกเราก็ซื้ออีกฉะนั้นถ้ามันลงมาแถวๆนี้จริงใครจะสตาร์ท ดี ซี เอ กันเลยก็ก็สตาร์ทกันช่วงนี้ผมว่าไม่น่าเกลียดนะเออผมผมอธิบายอย่างนี้ไว้ก่อนนะทีนี้จะไม่พูดถึงเรื่องนี้คงไม่ได้นะเพราะว่า สองสาม วันนี้เขาค่อนข้างเป็นกระแสมากเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ Uniswap นะครับเป็น Decentralized Protocol เห็นไหมมานะคำว่า Protocol เนี่ยคำนี้นะไปหาอ่านกันนะครับพี่น้องฮะนะฮะเดี๋ยวอาจจะทำคลิปอธิบายคำว่า Protocol อีกอีกคลิปหนึ่งแล้วกันเนาะเป็นแบบ automated นะฮะ liquidity provision นะครับนะ on Ethereum chain เท่านั้นนะนะคือเขาก็มีหลายเหรียญอ่ะเออมีแบบตัว swap หลายเหรียญน่ะนะครับก็เราสามารถเข้าไปดูใน token list ของเขาได้เนี่ยนะครับว่าเออเขาเขาวางให้เรา swap อะไรกันบ้างนะครับก็ลองไปดูเนาะนะฮะมีหลายตัวเลยนะที่น่าสนใจนะแล้วทีนี้เนี่ยเผอิญว่าวันที่เขาประกาศนะฮะเมื่อเร็วๆนี้เขาประกาศว่าเขาทำเหรียญของตัวเขาเองชื่อ Uni นะครับที่สำคัญคือใครที่เคยเป็นผู้ช่วยเอาเหรียญไปวางเพื่อ provide liquidity ก็คือให้คนมาแลกเปลี่ยนเหรียญเนี่ยเขาแจกสี่ร้อย Uni ฟังดูก็แบบแจกสี่ร้อย Uni แล้วทำไมอ่ะดูนะฮะสี่ร้อย Uni นะฟรีนะนี่คือผมพูดนะของฟรีนะฮะขึ้นไป เจ็ดจุดแปดสอง เนี่ยนะเอา เจ็ดจุดแปดสอง เอาง่ายๆนะคูณกับสี่ร้อยนะครับมันจะประมาณ สามพัน สามพัน ดอลลาร์ใช่ไหมคูณกับสามสิบสอง แสนหนึ่งคือพูดง่ายๆว่าใครที่ไปโปรไวก่อนนั้นเนี่ยคุณได้เงินแสนเหมือนถูกหวยเลยอ่ะนะฮะบางคนมีอยู่สี่เขาได้ไปสี่แสนโอ้โหนะฮะยาริสไปหนึ่งคันนะฮะฟรีๆนะแต่ทำให้ผมคิดได้ว่าการที่เขาแจกเยอะขนาดนี้แสดงว่าเฮ้ยคนยังไปใช้แพลตฟอร์ม Uniswap ไม่เยอะนะเออนึกออกไหมถ้ามันเยอะจริงเนี่ยเขาคงไม่แจกขนาดนี้แต่ว่าการแจกฟรีแล้วของฟรีดันมีมูลค่าเออใช่ป่ะมันไม่ธรรมดานะเรื่องนี้ไอ้ของฟรีมีมูลค่าเนี่ยนะครับนะก็มีคนไปตามซื้อนะเนี่ยนะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวนี้ของฟรีนะฮะอย่าคิดว่าเป็นของฟรีนะฮะของฟรีแต่มีค่าเนี่ยมีเยอะนะฮะอ่านะก็เป็นอะไรที่ผมว่าน่าสนใจนะเทรนด์แบบนี้สังเกตดูว่าเหรียญสามารถขึ้นมามีมูลค่าโดยที่ไม่ไม่ต้องเขาเรียกว่าไงครับไม่ไม่ต้องระดมทุนอ่ะเออบางเหรียญเมื่อก่อนต้องระดมทุนอ่ะหมดยุคแล้วใช่ไหมเห็นไหมยุคนี้คือแจกเลยนะฮะแจกแจกแล้วราคาไม่ร่วงด้วยนะครับนะคนอยากจะเอาไป staking นะฮะก็คือเอาไปทำให้มันผุดดอกบงดอกเบี้ยกันเนี่ยของฟรีนะเออแบบเนี้ยผมว่า มาแล้วนะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวคอยดูนะฮะเดี๋ยวจะมีรายการแบบนี้นะ ใน Bitkub นะครับก็เราจะมี press งาน press con นะวันศุกร์ที่จะถึงเนี่ยแหละครับนะก็อยากให้เพื่อนๆติดตาม press con ของเราด้วยนะฮะผมจะ เดี๋ยวต้องรอดูก่อนนะว่าผมจะซื้อกล้องทันไหมผมกะว่าผมจะซื้อกล้อง GoPro นะฮะอันใหม่ ไปถ่ายงาน press con นะนะเดี๋ยวจะให้ดูว่าเออ Bitkub เราทำอะไรบ้างนะแต่ถ้าถ่ายไม่ทันจริงๆเดี๋ยวจะมีคลิปวิดีโอย้อนหลังอยู่แล้วแหละนะครับแล้วก็ยังติดตามได้ใน Bitkub Live อยู่แล้วนะครับงั้นก็ศุกร์นี้เนี่ยอยากให้เพื่อนๆทุกคนนะครับติดตามกันด้วยนะครับเราจะประกาศผมบอกได้เลยว่าโปรเจกต์ที่จะประกาศเนี่ยนะฮะเราจะประกาศร่วมกับอินฟลูเอนเซอร์ นะครับถึงสี่ท่านนะฮะที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ระดับ ต้นๆแล้วล่ะนะยอด Subscribe รวมๆกันทั้งสี่คนนี่น่าจะถึงสามสิบล้าน sub อ่ะนะฮะก็อยากให้ทุกท่านได้รอนะฟังกันได้เลยนะครับขอบคุณทุกท่านมากนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามรายการ Bitcoin Trader Thailand มาโดยตลอดนะครับใครที่อยากจะเรียนก็ทักมาได้นะฮะเรายังมีคลาสดีๆอีกเยอะรวมถึงคลิปตอนต่างๆนะครับ โยดูย้อนหลังกันได้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะฮะกดแชร์คลิปแล้วก็ติดตามรายการ Bitcoin Trader Thailand รวมถึงคนที่แชร์นะผมบอกได้เลยนะผมพูดทุกครั้งขอให้ท่านประสบความสำเร็จ <laughs> ร่ำรวยร่ำรวยถูกหวย Uniswap บ่อยๆนะฮะได้ครั้งละแสนห้าแสนนะฮะคนที่มาเทรดนี่ก็ไม่ต้องรับความเสี่ยงเอาแบบแจกแล้วรวยเอาอย่างนี้ดีกว่านะผมว่าโคตรสนุกรับรองปีนี้ถึงปีหน้า มีอะไรดีๆเยอะในวงการนี้นะครับรีบเข้ามาศึกษารีบเข้ามาเรียนรู้นะครับคุณจะเป็นคนที่ได้ประโยชน์ก่อนคนอื่นนะฮะขอบคุณทุกการติดตามครับกำไรเป็นของทุกคนครับสวัสดีครับ